ครับ สวัสดีครับ พี่น้องชาวพัฒนาชุมชนทุกท่านครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมา พบปะ พี่น้องชาวพัฒนาชุมชนอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ มีเรื่องที่จะนำเรียนเรื่องเศรษฐกิจฐานราก วันนี้พอดีผมได้มีโอกาสได้ร่วมประชุม กับทีมงานของสำนักผู้ตรวจนายกรัฐมนตรี ซึ่งวันนี้เนี่ยมีหลายหน่วยงานมากนะครับ ประเด็นที่หน่วยงานพัฒนาชุมชนได้นำเสนอวันนี้ ก็คงจะเป็นเรื่องที่จะไปแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจฐานรากกับชุมชนนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็ทำมานานแล้ว แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำต่อไปในอนาคตเนี่ย นะครับ หลังจากที่ได้ฟังจากสำนักจากผู้ตรวจสำนักนายกรัฐมนตรีพูดไปแล้วเนี่ยก็ได้ข้อคิดอยู่หลายเรื่องนะครับ ก็คือการทำงานเชิงบูรณาการ ฝากไว้ด้วยว่าไอ้ข้อมูลที่เรามีอยู่ณปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลพื้นฐานของชุมชนนะครับจปจปทหรือกจสงคก็ดี หรือข้อมูล ที พี แมป ก็ดีที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยมันจะมีหลายหน่วยงานที่จะมาใช้นะครับ เพราะฉะนั้น การใช้ข้อมูลเนี่ยนอกจากเราจะรีเช็คข้อมูลให้รอบคอบแล้วนะครับ แล้วก็อาจจะต้องมีการตรวจ รีเช็คซ้ำกับพื้นที่เป้าหมายนะครับว่าข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเป็นข้อมูล ที่เป็นปัจจุบันในระดับไหนอย่างไร ทั้งนี้ก็จะเป็นโอกาสในการที่จะไปขับเคลื่อน ตรงนี้ผมถือว่ามันเป็นตัวชี้เป้าที่สำคัญนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็คือที่ผมพูดในเรื่องการบูรณาการเนี่ยหลังจากที่มีเป้าหมายที่ชัดแล้วนะครับ ก็คือการที่มีข้อมูลที่ชัดแล้วเนี่ย ประเด็นต่อมาก็คือการที่เราจะ กำหนดแผนการขับเคลื่อนตามตามที่มีเป้า ที่เราจะต้องขับเคลื่อนนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไร มีใครบ้าง มีหน่วยงานไหนบ้าง มีพื้นที่ไหนบ้างที่เราจะต้องไปขับเคลื่อนร่วมกันนะครับ เพราะว่าด้วยเหตุปัจจัยนะครับ ซึ่งทุกหน่วยเนี่ยมีไม่เท่ากัน แล้วก็การทำงานเนี่ยเราก็ต้องมีตัวช่วยพอสมควรนะครับ การขับเคลื่อนเนี่ยเพื่อเราจะได้เกิดองค์คาพยพในการขับเคลื่อนเนี่ยผมนำเสนออยู่สามเรื่องนะครับ ก็คือหนึ่งพื้นที่ นะครับ พื้นที่ในการขับเคลื่อนเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราจะต้องรู้ว่าพื้นที่เป้าหมายเนี่ย ที่มีการสำรวจเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความชัดเจนอย่างไร คนในพื้นที่นั้นเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มีส่วนที่เราจะต้องไปพัฒนาบูรณาการอย่างไร การยากจนเนี่ยมันมันคนละพื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะต้องดูนะครับ ประเด็นที่สองก็คือ ในเรื่องของการมีส่วนร่วมของภาคส่วนนะครับ เราเราเรียกว่า participation approach เนี่ย มันก็คือเราอาจจะต้องมีแผนการขับเคลื่อนที่เป็นลักษณะการบูรณาการมีเจ้าภาพที่ชัดนะครับ แล้วก็อันที่สามก็คือภารกิจและหน้าที่ ซึ่งตรงนี้มันก็มีสอง สองลักษณะก็คือภารกิจหน้าที่ตามหน่วยงานที่เราจะต้องรับผิดชอบนะครับ แล้วก็ภารกิจที่ ในส่วนของการบูรณาการที่เป็นของจังหวัดนั้นทั้งจังหวัดและอำเภอนั้นซึ่งเป็นภารกิจร่วม ซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องแบ่งเจ้าภาพหลักและเจ้าภาพรองให้ชัดว่าใครมีภาระภารกิจหน้าที่ตรงนี้โดยมีเป้าหมายการทำงานนะครับแล้วพอเสร็จแล้วก็คือการการออกไปติดตามประเมินนะครับว่าสิ่งที่เราทำตามภารกิจหน้าที่แล้วก็พื้นที่ที่รับมอบหมายนั้นมีความสำเร็จมากน้อยเพียงไรนะครับ ผมยังคิดว่าการถอดบทเรียนเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะชี้ว่าสิ่งที่พวกเราได้ทำลงมือทำแล้วมีมีโอกาสได้ทำกันไปอย่างเต็มที่เนี่ยมันจะมีทั้งจุดอ่อนและจุดแข็งอย่างไรซึ่งต้องมีการประเมินถอดบทเรียนให้ชัดเพราะว่าตรงนี้นะครับผู้บริหารตั้งแต่ระดับ อำเภอจังหวัดแล้วก็รวมทั้งส่วนกลางเนี่ย วันนี้ก็จะเห็นเป็นข้อสังเกตนะฮะมีการตามโดยสำนัก ของผู้ตรวจสำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ตรวจของ ของกรมกระทรวงต่างๆที่เข้ามาร่วมด้วยเนี่ยก็จะถามถึงความชัดเจนแล้วก็ผลการปฏิบัติงานว่าเป็นอย่างไรนะครับผมคิดว่าเราถ้าตั้งหลักดีเนี่ยโอกาสที่จะไปสู่กระบวนการเป้าหมายแก้ปัญหาต่างๆมันก็จะราบรื่นไปในอนาคตนะครับก็ฝากและให้กำลังใจนะครับในภาวะเศรษฐกิจตอนนี้ พี่น้องประชาชนต้องการนะครับอย่างมากเลยนะครับในเรื่องของการที่จะเพิ่มรายได้นะครับแล้วก็ทำให้เกิดเศรษฐกิจมีความแข็งแรง ก็ไม่พ้นพวกเราครับชาวพชที่จะต้องเป็นแรงใจสนับสนุนกันครับแล้วก็ให้ท่านดูแลสุขภาพตัวเองนะครับ รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับเพื่อจะได้มี กำลังแล้วก็ความคิดในการที่จะพัฒนาพี่น้องประชาชนต่อไปครับขอบคุณครับ
หากมีปัญญาก็พัฒนาขึ้นได้ จิตสำนึกพึ่งตนเองตั้งไว้ อดทนจริงใจ